สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านนะคะ มาใช้อุปกรณ์เสริมเป็นตีนผีดึงยางตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใช้พร้อมๆกันเลยนะคะ ที่อิงจะใช้วันนี้นะคะ อิงจะใช้จากรุ่น A สี่ B C นะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดต้องการความสะดวกและรวดเร็วนะคะ อิงแนะนำให้เพื่อนๆติดตั้งเสาแล้วก็ใส่แกนที่เป็นยางยืดลักษณะนี้นะคะ เวลาเราเย็บชิ้นงานก็จะง่ายแล้วก็การดึงยางก็จะสม่ำเสมอด้วยนะคะ ค่ะสำหรับตีนผีดึงยางยืดตัวนี้นะคะ เพื่อนๆเราก็จะมีหลายขนาดด้วยกัน ก็จะมีขนาดเล็กกลางใหญ่ แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวกใช้ยางชนิดนั้นขนาดเท่าไหร่ ขนาดเล็กสุดก็ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลนะคะ แล้วก็ใหญ่สุดใช้ประมาณถ้าดึงยางเป็นเข็มเดี่ยวนี่ก็คือจะใช้ประมาณ ห้าถึงแปด มิลค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตีนผีดึงยาง สามทับสิบหก กันเลยนะคะ และอิงจะใช้ยางยืดแบบแบนของอัศวินขนาด ศูนย์จุดห้า มิลตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการใช้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะสอดยางยืดขนาด ศูนย์จุดห้า มิลนะคะ ช่องนี้เลย สอดเข้าไปได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ย่นมากหรือย่นน้อยนะคะ ที่เขาต้องการดึงยางยืดมากน้อยนั่นเอง ให้หมุนสกรูตัวนี้ นี่ไงคะเรียบร้อยแล้วค่ะ จากที่อิงเย็บมาเมื่อกี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นด้านในนะคะ ตัวนี้จะมีความยืดหยุ่น จะเป็นเหมือนคล้ายๆสม็อคค่ะ แล้วตัวนี้จะเป็นด้านนอกที่เราจะต้องโชว์ค่ะ เห็นไหมคะ สวยไหม ถ้าเป็นเส้นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะไปประยุกต์ใช้กับเสื้อผ้าเด็ก แล้วก็เสื้อผ้าผู้หญิงซะส่วนใหญ่ที่จะเป็นย่นต้องการย่นเป็นแขน เป็นใต้อก แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะคะ สามารถไปตกแต่งเสื้อผ้าเราได้ หรือจะทำเย็บเป็นพวกชิ้นงานประดิษฐ์หรือทำเสื้อผ้าขายได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับตีนผีดึงยางที่อิงแนะนำเพื่อนๆไปเมื่อกี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงเอาไปตอบโจทย์กับธุรกิจของเราได้นะคะ ถ้าไงอิงฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้อิงขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย